วัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมได้แก่ชาวตุลกุม แล้วก็เมถุนนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไร แก๊ปขอไพ่ด้วยนะคะเจ็ดถ้วย The Sun แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญ บางทีแก๊ปมีความรู้สึกว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แก๊ปต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง แก๊ปจะไม่ใช้คำว่าเปราะบางนะ แต่แก๊ปจะใช้คำว่าชาวธาตุลมทั้งสามราศี น่าจะมีการ activate หรือ activity บางอย่าง เกี่ยวกับตัวเอง โดยการที่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองน่าจะย่างเข้าสู่สิทธิของการที่มีสิทธิ์เลือก หรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณจะไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางให้กับใครอีกแล้ว คุณจะเป็นสตอรี่เป็นโมเมนต์ประมาณว่า ต่อไปนี้ความสุขใดๆที่คุณไม่เคยได้รับ แต่คุณทำเพื่อคนอื่น ให้คนอื่น เติมเต็มคนอื่นมาโดยตลอดนั้น หลังจากนี้ ครึ่งเดือนหลังนี้เป็นอะไรที่คุณค่อนข้างจะให้เวลากับตัวเอง ช้อปปิ้งต่างๆ ซื้อข้าวของถูกใจต่างๆ โฟกัสสิ่งต่างๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซื้อนั่นซื้อนี่ หรือสร้างความสุขให้กับตัวเองต่างๆ ในด้านของวัตถุไหม แต่คุณน่าจะเป็นการที่ตัดสินใจดีแล้วว่าคุณจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องรักๆใคร่ๆเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะมองข้ามมันไปและได้สติกลับมาว่า นี่มันอาจจะเป็นเวลาแล้วไหมที่ฉันควรให้ความสุขกับตัวฉันเองได้แล้ว และฉันก็มีความรู้สึกว่าในมิติต่างๆช่วงเดือนหลังนี้ ฉันมีความรู้สึกแฮปปี้มากๆกับการเป็นฉัน กับการที่ฉันได้อยู่ตัวคนเดียว อยู่ตามลำพัง ได้สร้างรอยยิ้มต่างๆมากมายให้กับตัวเอง ได้ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ได้จับจ่ายใช้สอยในมิติต่างๆที่ตัวเองสร้างเองใช้เองเหนื่อยเอง หมดเองอะไรเองอะนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังจากใคร เหมือนคุณเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ในการที่จะไม่ค่อยให้ค่ากับ การรอคอยความหวังจากใครบางคนของคุณหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าดูตามพลังงานหน้าไพ่อันนี้เป็นคนมีคู่แล้วกันเนาะ งั้นแก๊ปขอไพ่ให้กับคนโสดหน่อยสิคะ แต่เดี๋ยวก่อนไปคนโสด แก๊ปขอไพ่ขยายให้กับชาวธาตุลมก่อนดีกว่าว่าแล้วทิศทางของไพ่ ต้องการบอกอะไรเกี่ยวกับชาวธาตุลมสำหรับคนมีคู่ อีกไหมคะ แก๊ปขอไพ่สามใบค่ะ Three of Cups The Empress แล้วก็ได้ไพ่เก้าคทา โอ้โห คุณมีความสุขกับชีวิตโสดมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมขา ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านใดๆเลยเกี่ยวกับความรักไหม หรือถ้าประสบพบเจอก็น่าจะเป็นความรักที่มันค่อนข้างเหนื่อยหน่าย และมันมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน และน่าจะมีแบบ หลายๆมืออะ <coughs> เข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันไหม แต่ในตอนนี้ไพ่ขึ้นนะคะสำหรับชาวคนโสดชาวธาตุลม คุณมีโมเมนต์ที่จะได้เริ่มต้นด้วยตัวคุณเอง หันกลับมารักตัวเองช่วงนี้เสน่ห์แรง เสน่ห์ฮอตมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลม กุมตุลเมถุน มีคนมาดอมดม มีคนมาสนใจเยอะแยะเลย แต่คุณไม่ได้โฟกัสที่ใครเลย ในบางท่านในบางราย ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ คุณอาจจะยังคง ในขณะที่คุณมีคนมาชอบตอนนี้หรือคุณมี ช้อยส์ คุณก็เอ่ออาจจะยังลืมใครบางคน ไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ได้ถือมันไว้แล้วนะ แต่แก๊ปมองว่าคุณก็น่าที่จะ ปล่อยไปบ้างได้แล้วหรือเปล่า แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ เก้าคทาซ่อนอะไรเอาไว้ หนึ่งไม้เท้า เจ็ด ขอโทษค่ะ ห้าคทา สองไม้เท้า อ้าว สามเหรียญ อ้าว ตายแล้ว แล้วก็ได้ไพ่ The Devil เอ้า เหตุไฉนในความสตรอง หน้าไพ่กลับขึ้นว่าทำไมชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนจ๋า มันกลับมีสภาวะบางอย่างที่ อืม แก๊ปขออ่านตามหน้าไพ่แล้วกันเนาะ เหมือนคุณรอคอยคนเก่ากลับมายังไงไม่รู้ว่า แล้วมันเป็นการกลับมาที่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง เพราะเรื่องมันเป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องราวมันก็เป็นเรื่องราวเดิมๆเลย เหมือนว่าคุณจะต้องเสียสละอะไรมากมายก่ายกองไปหมดเลยหรือเปล่านะคะ แต่มันมีไพ่ชาวราศีมังกรปรากฏด้วยนะ The Devil เหมือนมันเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือคุณอาจจะยังไม่หมดกรรมกับคนคนนั้นโดยสมบูรณ์หรือเปล่า นะคะ มีโอกาสที่จะได้โคจรกลับมานะ เหมือนคุณยังคงรอ รอทั้งที่รู้ว่ามันเป็นความสุขที่มันสุขไม่สุด แต่ชาวธาตุลมก็ยังคงรอ โดยที่ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะให้ความสุขกับตัวเอง และมีคนมาชอบเยอะ คุณก็ไม่ได้สนใจเลย คุณก็ไม่ได้โฟกัสเลย อาจจะมีการโปรยๆหว่านเสน่ห์บ้าง แต่คุณก็ไม่ได้โฟกัสเลย คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป และคุณก็ยังคงรอใครบางคนที่เป็นคนในอดีต ต่อให้มีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือมีคนมาชอบ คุณก็ไม่เอา คุณก็รอคนเก่านะ ไพ่ขึ้นอย่างนั้น งั้นถ้าเป็นอย่างนี้ แก๊ปขอถามไพ่หน่อยสิคะว่าสำหรับคนโสดชาวธาตุลม ถ้าไพ่ขึ้นว่าคุณรอคนเก่าขนาดนี้ แก๊ปขอถามไพ่แทนด้วยค่ะว่า แล้วอย่างนี้ เขาคนเก่าคนนั้นถ้าเป็นเรื่องจริง เขารู้สึก และคิดอะไร กับชาวธาตุลมตอนนี้ณวันนี้คะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ ห้าดาบ อ้าว อัศวินถือดาบ สี่ไม้เท้า เก้าถ้วย อ้าว ตายแล้ว ขอหนึ่งใบปิดจบสวยๆด้วยค่ะ อืม กระเด็นลงมาเลย แล้วก็ได้ไพ่ห้าเหรียญ โอ้ ยิ่งกว่าคู่เวรคู่กรรมปะเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าดูตามหน้าไพ่แกมีความรู้สึกว่าจริงๆเขาก็ยังคงรู้สึกกับคุณนะ คุณสองคนนี้น่าจะจบกันหรือ มีปัญหากันในทางที่ไม่ดีอะเนาะ มีการสื่อสารที่มันผิดพลาดต่อกัน ต่างคนต่างเข้าใจผิดไปในมุมต่างๆของกันและกันโดยที่ไม่ฟังเหตุผลเลย เชื่อมั่นในใจตัวเองกันเสมอ แล้วหน้าไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าในมุมของคนโสด เหมือนคุณสองคนยังคงมีความอาฆาตบางอย่างกันอยู่ และมีโอกาสที่จะได้กลับมาฟาดฟันกันต่อด้วยนะคะ แปลก โกรธกันขนาดนี้ ไม่ชอบกันขนาดนี้ แต่เมื่อถึงเวลากันจริงๆ มันก็อดที่จะ ไม่พูดไม่คุยกันไม่ได้ แล้วก็ไม่สนทนาไม่สื่อสารกันไม่ได้ จนนำให้กลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic อีกครั้ง นะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าเป็นเรื่องจริงไพ่ขึ้นก็ ก็เหนื่อยแหละ ก็เบื่อแหละ ทะเลาะกันเยอะพอสมควร แต่สุดท้ายแล้วมันก็ มันก็มีบางมุมที่เหมือนแบบ แค่นิดเดียวก็คุยกันรู้เรื่อง และทำข้อตกลงกันได้ อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอนะ วันนี้แม่หมอรีวิวนะคะ พอดีมีคนถามมาหลายคนมากทางช่องทางการ พยากรณ์ส่วนตัวนะคะว่าช่วงนี้ทำไมแม่หมอหน้าใสจัง ดูหน้าเกลี้ยงขึ้น ดูมีออร่าขึ้น นี่เลยค่ะ เคล็ดลับความหน้าใสหน้าสวยของแม่หมอนะ คือสบู่ทองคำ Good Time Whitening Scrub นะคะ เป็นสบู่ทองคำ ยี่สิบสี่ เค ผสมทองคำบริสุทธิ์นะ มีสารสกัดต่างๆที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ใช้แล้วผิวใสกระจ่างไม่แพ้ง่ายด้วยนะคะ แม่หมอเองเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ อย่างที่ทราบกันแม่หมอเองใช้แล้วก็ผิวใสอย่างที่เห็นในคลิปนะ นี่ก็คือเนื้อสบู่นะคะที่แม่หมอใช้ค่อนข้างดีมากๆเลย ต้องบอกว่าเป็นสบู่ที่ดีมากๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ ทักมาทางแม่หมอได้นะคะ ทางแอดไลน์เดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับสบู่แบรนด์นี้บอกเลยการันตีค่ะ มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ